เข้าเข้าไม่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 เข้าโอ้โห
ไป
สุดยอดมาก
เล็ก
ต่อไปคนที่ห้าครับ
มาไม่ถึงครับตอนนี้
สีแดง
สีแดง เอา
คนที่ห้าพร้อม
เอาเข้าไปเข้าเข้าไปเข้าเข้าไปเข้าโอ้
คนที่ห้าเตะออกไปสีแดงได้หนึ่ง
ไม่เข้าครับ
หนึ่งลูกหนึ่ง
หนึ่งลูกครับ
หนึ่งลูกครับ
ประตูนะคะ
สีแดงได้หนึ่งลูกนะครับ อนุบาลหญิงนะครับตอนนี้กำลัง
ต่อไปสีน้ำเงินมาก่อนเลยรอบนี้
เตะบอลเข้าโกลนะครับต่อไปสีน้ำเงินนะครับ
เข้าแถวเลย
สีน้ำเงินมาแล้วครับ
อ้าว
มาแล้วครับสีน้ำเงินมาแล้วครับตอนนี้เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าลุ้นกันครับ
พร้อม เตะ
เอาเตะเข้าไม่เข้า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 ไม่เข้าครับ
ไม่ถึง
ปอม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 น้อย
เออ
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าครับบรรยากาศเตะบอลเข้าโกของเด็กลูกๆอนุบาลนะครับ
คนที่สองของสี
บ้านท่าชม เอาเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
น้ำเงิน ก็ยังไม่ถึง
ไม่เข้าอีกแล้วโอ้โห
คนที่สาม
นิดเดียว
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงครับ
อ่า
ใจเย
บรรยากาศสนุกสนานมากครับตอนนี้
็นๆ
คนที่สาม
อ้าวคนที่สามมาแล้วครับเข้าไม่เข้า
เตะไปแล้วโอ้ยยังไม่ถึง
ผู้หญิงต้องขยับโกครับอีกมั้งผู้หญิงมันแรงน้อย
คนที่สี่
เออ น้อยตองน้อยตอง น้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจ
พร้อมอ่าพร้อมเดินเข้าไป
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
เออยังไม่ถึง
โอ้
อ้าวคนที่ห้าเฮ้ยสีน้ำเงินยังไม่ถึงสักคนเลยนะเนี่ย
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
ตั้งแต่ผู้ชายมาเลยเนี่ย อ่ะ
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าครับ
เตะเลยครับ
ดมยาดมละ
เฮ้ยดูโกนู่นประตูอยู่นู่น ประตูอยู่นู่นเออเตะเลย
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
เฮ้ยเฮ้ย
ความหวัง
ไหน
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้ายังไม่เข้าเกือบเข้าครับ
ยังไม่ถึง
โอ้โหบรรยากาศนะครับแข่งฟุตบอลเข้าโกนะครับโรงเรียนบ้านท่าชมนะครับตอนนี้
อ่า สีน้ำเงิน สิบลูกไม่เข้าสักลูก
กำลังสนุกสนานครับของโรงเรียน
เอาไข่ต้มไปก่อน
ต่อไปสีสีเขียว
อ่าสีเขียวค่ะ
มา มาแล้วเดี๋ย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 วเข้าแถวก่อนครับเข้าแถวก่อน
อ้าว ต่อไปเป็นสีเขียวนะครับ
สีเขียวเนี่ย
บรรยากาศนะครับ
แพ้แล้วใช่ไหมเนี่ย
กีฬาสีนะครับ
เออ
โรงเรียนบ้านท่าชม เตะบอลเข้าโกครับของเด็กๆนักเรียนอนุบาลนะครับ
อ่าสีเขียว อ้าวเตะ
สีเขียวยิงเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า ไม่เข้า
ไม่ถึงอีกแล้วครับสีเขียวต่อไป อ่าสีเขียวคนที่สอง
อ้าวสีเขียวยิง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 เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าไม่ถึงอีกแล้ว
ก็ยังไม่เข้านะครับสีเขียวคนที่สองไม่เข้า คนที่สาม ก็ไม่ถึงเลยนะครับคนที่สี่สีเขียว
เอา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 เออสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้หนูเถอะ
เออ
กรรมการบอกเมื่อกี้ซ้อมลูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอา
เอาแบบเมื่อกี้
อ๋อ
ใหม่เอาใหม่
เลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
โอ้เยี่ งโอ้โห สุดยอด
คนที่
เยี่ยม
สุด
หนึ่ง
มาก
ยอด
ของสีเขียว
เข้าไปแล้วครับสีเขียวตีไข่แตกแล้วครับ
คนที่สี่นะครับเข้าหนึ่งลูกแล้วคนสุดท้ายของสีเขียว
เอาเข้าลูกเดียวก็แชมป์แล้ว
อ่ะพร้อมเล็งดูโกนุ่นเออ
เอาเอาเข้าไปเข้าเข้าไปเข้าลุ้นกันครับพี่น้อง
เตะเลยครับ
เอาเย้งลูกเข้าแล้ว
โอ้โ
โอ้
โอ้โห
ห
ไปแล้วสีเขียวได้
สุดยอดมาก
สอง
สีเขียวเข้าไป
สอง
สองประตู
แล้วครับ สอง
สองประตู
สองลูก
ประตู
มาดูสีเหลือง
เอาต่อด้วยสีเหลืองครับต่อด้วยสีเหลืองครับบรรยากาศนะครับตอนนี้
อ่าสีเหลืองเข้าแถวเลยครับ เข้าแถวให้ตรง
ต่อด้วยสีเหลืองครับเข้าไม่เข้าลุ้นกันต่อครับ
อ้าว สีเหลือง คนที่หนึ่ง
เอาเย้ง
เตะได้เลยครับ
เอาเข้าไม่เข้าครับเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าลุ้นกันครับมาแล้วเอา โอ้โหเข้าโอ้โห
ชนเสา
เกือบครับเกือบครับ
นี่นะครับ
เกือบครับเกือบครับเกือบเกือบไปแล้วครับ
คนที่สอง
เอา
นะครับอ้าวเตะเลยครับคนที่สอง
เอาเข้าไปเข้าเข้าไปเข้า เอาเย้งเข้าไปเข้าเข้าไปเข้ารถครับเอาเอาเอากันแล้วกันแล้วครับโอ้โห
ไม่เป่าหนูไม่เตะ
คนที่สองก็ยังไม่เข้านะครับต่อไปคนที่ สามของสีเหลืองเตะเลยครับ
เอาเย้ง เอาเข้าเข้าไปเข้าเข้าไม่เข้า
ออกไปนะครับต่อไปที่สี่ ของสีเหลือง อ่าพร้อมแล้วเตะเลย
เอาเย้งโอ้โห
เตะสูงสูงลูกนี้โอ้โหออกไปนิดเดียว
กลับกลับเข้าไปเข้าเข้าไปเข้าไม่เข้า
ต่อไปคน ห้าของสีเหลือง นะครับ
นักกีฬามีน้อยนะคะ
อ้าวยิ่ง
เอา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 ไม่ถึงนะครับไม่ถึงนะครับ
คนที่ห้าสีเหลือง ไม่ถึงไม่
ไม่เข้า
วันที่
เข้า
ไม่
ห้า
อ้าวสรุป
ถึง อ้าวสีนี้น้ำเงินกับสีเหลืองชิงที่สาม
กีฬาสีนะครับ
อ๋อน้ำเงินกับสีเหลืองตอนนี้สีสีเขียวได้ที่หนึ่งไปแล้ว
สีเขียว
ชิงที่สอง
ที่หนึ่งสีแดง
ชิงที่สองนะครับ
สีแดงที่สอง
อ่ะสีแดงที่สอง
เหลืองกับน้ำเงินชิงที่สาม
เอาเหลืองน้ำเงินชิงที่สาม
ต่อไปเป็นการชิงที่สามนะครับ
คนเดียว
คนเดียว
เอาคนเดียว
อ๋อ เออลูกเดียว
หนึ่งคนเลย
หนึ่งคนวันบายวันเอาเจ๋งที่สุดเดี๋ยว
เออลูกเดียวเอาเอา
ไม่ต้องลุ้นนาน
ไล่ทีละคน
เอาคนเดียวครับคนเดียวครับใครจะเข้าครับ ชนะเลย
วันบายวันหนึ่งคน เอาสิบคนก็ยังไม่เข้าเลยสีน้ำเงินเนี่ย
นั่น
วันบายวันครับ
เอาคุณต้นไปเก็บ
อ่า พร้อม
เอาพร้อมลูก ยิงเอาโอ
สีเหลือง้ไม่เข้าสีน้ำเงินถ้าเข้านี่ชนะเลยนะครับ
สีเหลืองไม่เข้า
น้ำเงินถ้าเข้าชนะนะครับ
เออ ถ้าไม่เข้ามีลุ้น
ถ้าไม่เข้าก็เตรียมคนต่อไปนะ อ่าพร้อม ไม่เข้าครับมาสีเหลืองส่งคนต่อไป
โอ้
สีเหลืองคนที่สอง
อ่ะคนต่อไป
ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ
อ่า ถ้าใครเข้าชนะนะครับ
บรรยากาศครับสนุกสนานมากครับ
อ่ะสีเหลืองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กีฬาสีโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับตอนนี้
ฟัง
เอาเอาเอาเร็ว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 ไม่เข้า
สีเหลืองไม่เข้าครับอ่าสีน้ำเงิน อ่าพร้อมสีน้ำเงิน
เอาเย่งเย่งเย่งเข้าเข้าไปเข้าเข้าไปเข้าไม่เข้า
ยิง ยังไม่เข้าเอามาอีกหนึ่งคน เอามาหนึ่งคนเลยลูก
ยังไม่เข้านะครับบรรยากาศรอบๆนะครับตอนนี้กีฬาสีโรงเรียนบ้านท่าชมนะครับ
เอามาทีละคนครับทีละคน สีเหลืองหนึ่งคนครับ สีเหลืองหนึ่งคนมา อ่าน้ำเงิน
โอ้ยเกือบโอ้
ก็ยังไม่เข้านะครับตอนนี้สิบสามคนแล้วนะสีน้ำเงินเนี่ย
อ่า
อ่าฟังนะครับสีเหลือง
อ้าวเย็งเข้าไปเข้าเข้าไปเข้า
ถ้าเข้าชนะเลยนะ
อ้าวชนะเลย
ถ้าเข้าชนะเลยนะ
อ้าวมองโกลูกมองโกมองโก เปิดมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห
อ่ายังไม่เข้าเอามาอีกหนึ่งคน
เกือบแล้วครับ
ขยับโก
เกือบแล้วครับฮะ
ขยับโกหน่อยไหมคะ
เออขยับโกไหม
เอาอีกหนึ่งคนมาสีน้ำเงิน
อ้าว
มา
แม่สีเตะ
เอา
เอาสีเหลือง
สงสัยต้องแม่สีเตะจริง
สีเหลืองมาฝรั่งมาเออ
เออ อ่ามาดูฝรั่งครับเตะบอลครับตอนนี้ฝรั่งจะเตะบอลแล้วครับ เอาเอาแล้วครับ
เดี๋ยวถ้าถ้ามันครบห้าเดี๋ยวเอาครูประจำสีมาเลย
เดี๋ยว เออเออเอาละฝรั่งครับมาได้ฝรั่งเตะบอลครับมาแล้ว
คนที่สี่แล้วเนี่ย สีเหลืองถ้าเข้าชนะเลยนะครับถ้าเข้าชนะเลย
ฝรั่งน้อยเตะบอลครับเย้งเตรียมตัวเออจะแล้ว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 โอ้โหยังไม่เข้าครับ
อ่าคนที่ห้า
อ้าวคนที่ห้าแล้วครับยังไม่เข้านะครับบรรยากาศกีฬาสีโรงเรียนบ้านท่า
นี่แหละ
สีน้ำเงินคนที่คนที่ห้า
ชมนะครับ
ข้างหลัง
มา
อยู่ในช่วงของเด็กอนุบาลนะครับแข่งขันกีฬานะครับ
สุดล่าง
โอ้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 
เข้าไปแล้วครับสีน้ำเงินสิบห้าคนเข้าหนึ่งลูก
ที่สาม เย้
สุดยอดครับเข้ามาแล้วนะครับบรรยากาศครับกีฬาสีครับ
อ้าวสีเหลืองมาครับสีเหลืองคนสุดท้ายเข้าเสมอ
ฮะ เอาเข้าเสมอครับเหลืออีกหนึ่งคนนะครับเอา
ไม่เข้าแพ้ เออ
เอากำลังลุ้นกันอยู่ครับกำลังลุ้นกันอยู่ครับตอนนี้
เข้าเสมอไม่เข้าแพ้
เอาเอาเย็ก
เตะเพื่อเสมอด้วย
ตัว เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
เสมอ
เสมอแล้วครับพี่น้องเสมอแล้วครับขนาดนี้เอา
เอาคนต่อไปมา นะครับ
ไอ้วะ
คนที่หกมา มามามา
สุดยอดเก่งมากครับโอ้โห
มาอีกเออ
เก่งมากครับเข้าแล้วครับ
พ่ออาชีพมาแล้ว
เอา
ตั้ง
เอาเยิงเอาเข้าไปเข้าเข้าไปเข้าครับเอาโอ้โย
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินไม่ถึงเอาสีเหลืองเตะเพื่อชนะนะครับสีเหลืองเตะเพื่อชนะนะครับ
เอาละครับเอาละครับเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า เอาเข้าไม่เข้าเอาเอาเข้าแล้วปักเรียบร้อยโอ้โห
ชนะไปแล้วนะครับสีเหลืองนะครับ
เรียบร้อยครับสีเหลืองชนะมาแล้วครับเตะบอลครับโอ้โห
ได้ที่สาม นะครับ
ที่หนึ่งสีเขียว
บรรยากาศนะครับ
ที่สองสีแดงที่สามสีเหลืองนะคะที่สี่สีน้ำเงิน
กีฬาสีนะครับโรงเรียนบ้านท่าชมนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ
รายการต่อไป
ที่เข้ามารับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีมีความสุขครับผม
ขว้างบอลไกล ทีม